แล้วก็เปิดฉากมาตรงนี้ก่อนเลยครับผม ลอรี่ฮะ มิเคล่าครับผม EU จินนะแล้ว killer เขารับบทเป็นเดอะไบครับผม เช่นเดียวกันเลยฮะ แล้วเขาเด้งหาก่อนเลยครับผม โอ้โหเหมือนจะเห็นตำแหน่งของลอรี่เหมือนกันครับจังหวะเมื่อกี้ แล้วเห็นจริงๆด้วยครับผมแล้วเด้งฟาดเข้าที่หลังไปก่อนฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้เขาจับเครื่องกัน2คนครับผมแล้วลอรี่ต้องรับบทจูก่อนครับคนแรก แล้วตรงนี้เขาเด้งโอ้โหแล้วเขาโอ้โหแล้วเขา72วนหลบได้ยังไงฮะนั่น แล้วตรงนี้มีไม้ให้เล่นอยู่ฮะ แล้ว แล้วสเต็ปหน้าต่างมาอีกหนึ่งทีครับสำหรับลอรี่ แต่ยังมีเดอะไบไล่หลังมาครับตรงนี้ถือว่ายังเล่นจุกเด็กได้อยู่นะสำหรับลอรี่ฮะ แล้วเขาเด้งเด้ง วัดใจแล้วล้มไปเลยครับผม แล้วเครื่องแรกก็ติดมาอย่างไวครับตัดมาตรงนี้เหมือนเฟิงหมินเขาปั่นชิวๆอยู่คนเดียวนะบริเวณ แถวไหนเอ่ย <laughs> หยอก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 แถวแพนะแถวแพ แล้วเหมือนจะเอาลอรี่มาแขวนอยู่ basement ไปเลยฮะ ตัดมาตรงนี้ก็ EU จินแล้วเครื่องที่2ก็ติดเช่นเดียวกันครับผม แล้วเช็คหน่อยเป็นไรครับว่าแถวนี้มีใครอยู่หรือเปล่าฮะ โอ้โหตรงนี้เขาปั่น2กันอยู่ครับสำหรับ EU จริงกับมิเคล่านะ ถ้าปั่นเครื่องนี้เสร็จก็จะเหลืออีก2เครื่องฮะ แล้วเช็คไปตรงนี้เขามาช่วยกันแล้วครับ แล้วดึงหลังทันเสียด้วยนะตรงนี้ โอ้โหแล้วได้แขวน2ตรงนี้ครับผม แล้วเครื่องที่3ก็ติดมาเช่นเดียวกันนะ แล้วตำแหน่งเล่น killer อยู่ตรงนั้นเลยครับถ้าแขวน2ตรงนั้นได้ฮะ แล้วเขาจำเป็นต้องไล่หรือเปล่าครับผม เหมือนจะวัดใจแน่จริงก็มาสิครับผมเหมือนจะ killer เขาจะโซนตรงนั้นเนี่ย โอ้โหสถานการณ์ ถามว่าแย่ไหมก็ตอบยากฮะตรงนี้ เพราะทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับ แล้วอียูจินจังหวะยัดตรงนี้ก็คือเจ็บตัวไปก่อนฮะ แล้วเช็คมาด้านล่างแล้วเด้งเด้งแล้วฟาดครับผม อียูจินถึงกับล้มไปเลยแล้วตรงนี้ มิเคล่าเอาไงดีฮะผมเหลือคนเดียวเท่านั้นครับมิเคล่า แล้วมิเคล่าจะดึงหรือเปล่าแล้วตีมิเคล่าเข้าไปหนึ่งทีแล้วมิเคล่าดึงได้ครับผมแล้วมิเคล่าดึงได้แล้วตรงนี้ลอรี่ก็ช่วยครับ โอ้โหมันชุลมุนไปหมดฮะตรงนี้แล้วเหมือนกับ killer จะไล่เฟิงหมินให้ล้มปิดเก็บตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหเก็บ4ไปเลยฮะ ไม่ใช่เก็บ4ครับขอโทษครับเหมือนกับตีล้ม4คนไปเลยฮะตรงนี้แล้วไล่แขวนทีละคนครับสำหรับ killer ฮะ โอ้โหแล้ว แขวนครับผม อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นฮะ แล้วปิดลอรี่ตุยไปเลยฮะ โอ้โห เขาเล่นโหดเหมือนโกรธใครมาครับ แล้วเขาพยักหัวเหมือนจะโมลิหรือเปล่าฮะตรงนี้ โอ้เขาเล่นโหดเหลือเกินนะครับสำหรับ Mori Sensei เล่นเป็น killer นะตอนนี้ ถ้าตัดภาพไปดูข้างล่างอีกทีคือแบบ โดนแขวน3ใต้ basement นะ โอ้โห นี่ฮะ คือล้ม3ไปแล้วครับใต้ basement นะ แล้วเรียบร้อยครับสู่ขิตไปแล้ว3คนแล้วทำการ จัดฉากฆาตกรรมครับตอนนี้โอ้โห แล้วฟาดไปครับกลางอกครับผมเรียบร้อยฮะ โอ้โหเล่นโหดเหมือนโกรธใครมาฮะ อย่างเครียดอย่างตึงครับผมพูดได้แค่นี้ โอ้โหจีจีครับ สถานการณ์ถือว่าสูสีครับผมเดี๋ยวมาทวนแต้มกันหน่อยฮะแต้ม survivor สูงสุดอยู่ที่ 1839 แต้มเลือดนะต่ำสุดอยู่ที่ 3,205 แต้มเลือดส่วน killer ได้ไปไม่น้อยเหมือนกันครับอยู่ที่ 18,926 แต้มเลือดฮะ เดี๋ยวเรามารอหลังบ้านเรารวมผลคะแนนสักครู่ครับแล้วเราจะทำการประกาศว่าใครจะเป็นแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ครับผม โอเคครับผลคะแนนออกมาแล้วครับ
ตึงไม่ไหว
ในที่สุดเราก็ได้ ผู้ชนะ ใน tournament อะไร
เดดบาย
เดดบายสุ่มตายสุ่มรอด The Series ของเพจฉายเดี่ยวนะครับขอประกาศผลนะครับผมว่าทีมชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ได้แก่ แทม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  แทมแทมแท
เต็ม
ม
ที่
ขอแสดงความยินดีกับทีม Mori Sensei ด้วยครับผม
โอ้
โอ้ แต้มเฉือนกันนิดเดียวครับ Mori Sensei อยู่ที่ 59,836 แต้มเลือดฮะ ส่วน RagnarokV.2 อยู่ที่ 53,561 แต้มเลือดครับผม
จริงสุดจริง
ขอแสดงความยินดีกับทีม Mori Sensei และเป็นกำลังใจให้กับ RagnarokV.2 ด้วยนะครับขอแสดงความยินดีกับทีม Mori Sensei ด้วยครับผม
แล้วน้าทายถูกด้วยไงประเด็นอ่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับโอ้ย เกมแม่งตึงจัดจริงฮะโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
สุดจริง